เดินทางมาเยือนถิ่นศรีสะเกษครับวันนี้ กับอุบลสายัณห์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดมินิสิบนะครับ กะมื้อนี้เฮาอยู่บ้านบ้านหยังเนาะบ้านหนองสะโหนนะครับ ตำบลละเอาะ อำเภอน้ำเกลี้ยงครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นงาน งานหยังนี่งานกองบุญมั้ง เป็นงานบุญอัฐิอัฐะอัฐิครับอัฐะเออนี่ครับไอ้โกศ งานบุญอัฐะ ก็เป็นบ้านบ่ใหญ่ครับแต่ว่าก็อยู่บ่ไกลจาก ตัวอำเภอน้ำเกลี้ยง ประมาณ สามถึงสี่ กิโลครับ นี่ครับ
เอาเลยบ่
เจอเจ้านี้คือห้าบาทนะครับ
ห้าบาทจ้าห้าบาทจ้าฮอทดอกลูกชิ้นปลาหมึกห้าบาทด้านนี้อร่อยอร่อยจ้า
นี่ครับ แซ่บบ่แซ่บก็เอาเงินคือเก่าครับ
แม่นะครับถูกต้องจ้า
เออ
บ่แซ่บดอก
แม่แล้วบ่เคยซื้อกินจากเสือมันบ่เคยซื้อกินนะอาจารย์
บ่แซ่บ บ่แซ่บอย่ามาเว้า
ไม่ได้กินไม่ได้กินฟรีเนาะ
กินฟรีฮะเผลอบ่ได้เผลอเผลอ
เออ
ยิงยิง
กินนักเลยนี่
บ่แซ่บบ่แซ่บ
ยิงฟรีได้บ่
ได้ได้ได้ครับได้ได้ได้
บ่ได้หยัง
มาทานบ่ได้หยัง
ยิงฟรีได้แต่ว่าบ่ได้หยัง
ได้ไหม ฮะ
นี่ครับหมู่บ้านบ้านหนองสโหนครับ
เออ
หนองสโหนสโนหมู่สี่ตำบลละเอาะครับอำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ การร้านค้าร้านขายก็มีพอได้อยากได้กินอยู่ครับ
ครับผมครับผมมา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 
แต่ว่าต้องเตรียมเงินมานำเด้อ
เออ
ครับยิงปืนยิงปืนครับแถวแถวนี้ต้องยิงปืน
ยิงปืนยิงปืน ยิงปืน
เอ้า มอเตอร์ไซค์
มาแต่หลังบ้าน
มาหนูวะ
ครับมาตามไปหา
เมื่อคืนมือสั่นหมันบ่เมื่อคืนนี่
โอ้ยย่างจนเมื่อยอีหลีดอกค่าสอบ
โอ้
หนูสองตัว
หนูซิ่ง นี่ก็เป็นลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นทอด เอามานี่เฮาก็มาพ้อ เครื่องเสียงใส่ในวิธีการนะครับก็เป็นตู้ ดูเผินๆน่าจะเป็นตู้ เทอร์โบกับ ตู้ฮอนโหลด Amazon นะครับ อ่ะไปเบิ่งทางด้านเวที เพิ่นเฮ็ดหยังกันนะ ทำอะไรกันน่ะ ซ่อมตู้ ซ่อมทุกงานเนี่ยงานไหนบ่ซ่อมมีอยู่วะ เฮ้องานไหนบ่ซ่อมมีอยู่วะ
ไม่มีครับ
เออซ่อมทุกงาน อ่ะไปเบิ่งครับขึ้นไปเบิ่ง มันเป็นอะไรครับ มันเป็นอะไรครับ
ต่อซ้ายมาสิ แล้วมันประกอบหลังนี่สิครับ
อืมโอ้ยสภาพฝุ่นบ่ได้เสร็จ นี่คือมอนิเตอร์คู่หน้านะครับ เมื่อคืนบ่ดังครับกะ จับการจัดการครับแบบเร่งด่วนเลยครับ เปลี่ยนว้อยครับว้อยขาดใส่งานมาโดนครับ ใส่งานมานี่ห้าปีครับนี่นะเพิ่งได้แกะออกห้าหกปีนี่ปีที่หก ปีที่เจ็ดแม่นี่ ตั้งแต่ตั้งแต่สิได้ออกจากอันตู้
กรอบ
อ่าประกอบเลยครับ นี่ครับ
ระวังกัดมือดิ
ปวกกิน <laughs> มันมีน็อตอยู่ตัวหนึ่ง มีน็อตตัวหนึ่งอีกตัว
No.
มีมีเห็ดเสียที่นั่น
เอามา
ไผเฮ็ดเสียไผเป็นคนหม้างครับ ผมบ่เป็นคนหม้างมอนิเตอร์
โอ้โหเอาสร้างมันบ่ใส่ก็ได้ มันบ่ได้ไปใส่มาใส่แล้วอยู่ในอยู่ในแหลกอยู่
มอนิเตอร์แป้ง
ต่อซ้าย
ต่อสายไหนเนี่ย
สายสายไหม ไอ้ก็ได้หมอชิดก็ได้
สายเย็นละ
บางซื่อก็ได้
พามพาม
ไปหมอชิดก่อนครับ
อ่ะครับมาลองเสียงครับ ไฟไฟมาแล้ววะ
ไอ้หัวไหนหัวกลางผมอ่ะ
สองร้อยสามสิบสาม
เออหัวกลางหรือหัวกลางเนี่ย
สี่สองร้อยสิบเจ็ดตัว
ม่อน
แต่ได้ตอนเปิดมันสองร้อยสามสิบสาม
ม่อนไอ้หัวไหนก่อน
อ่า พ่อยดอกมั้งสองร้อยเศร้าอยู่
เด็กผู้ใดก็ใส่หมด
เสียบอะไรทุกหู
ยกเว้นรูตุด
เอาเขา
เสียบให้มันถึงหัวถึงหางมัน
โอเค โอเคครับ
มันล็อกของมันอยู่
เอาแบบนี้ ไปเลย
แล้วแบบลอกมอนิเตอร์หายเลย
ไม่ยากได้ก็แค่เปิดไมค์ฟังกันโอ้
พร้อมครับ
อ่าเรามาเช็คตู้มอนิเตอร์นะครับเก็บไว้มา ฟังเสียงดูนะครับ ชูชูชูไอ้ดังเสย <laughs> มันดังแล้วครับมันดังแล้ว เช็คเช็คเช็ค one two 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 ชูชูทดสอบหนึ่งสองสามสี่ โอเคครับโอเค เฮ้เฮ้
หาพี่ไส้พ่วง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไอ้ไอ้ก็ว่าน้ำมัน
นี่ครับได้แล้วครับ เช็ค one two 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 แต่ว่า นั่นขวาขากนี่คือมันเป็นน้ำไอ้ นี่นะครับมันมาเป็นอย่างเด้ volume มันฝุ่นเข้าครับเราต้องจัดการเอาโซแนกมาสีดมัน เคาะเคาะนิดๆหน่อยๆก็ใส่ได้แล้วครับ
ลองเสียง กำลังฟัง
ฟังไหมครับฟังไหม เช็คเช็คเช็คเห็นไหมโอ้ใสชัดเลยครับ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เช็คชู one two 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 บ่มีหอนนะครับไม่มีหอน ไม่มีหอนนะครับไม่มีหอน <laughs> หอนอย่างเดียวครับ ไม่หอนนะครับ ไม่ไม่หอนนะครับ เช็คเช็ค one two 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 มาฟังด้านนี้ครับเช็คเช็คเช็ค one two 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 เช็คเช็คอ๋อใช้ได้ครับ ดังแล้วดังแล้ว อ่าฟังอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ออกสองนะครับออกสอง ตอนนี้ยังไม่ใช้ iPad นะครับ เดี๋ยวเราดูใน iPad ด้วยครับ เช็คเช็คเออตัวนี้บ่ดัง สองไม่ดังครับฟังสามก่อน เช็คเช็คเช็ค one two two ออกสองสายส้นกันอีกละโอ้ นี่ครับปัญหาครับ สายชนกันครับ เช็ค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  สายมันชนกันครับ สัญญาณชนกัน เอาไปต้องไปเช็คเบิ่ง นี่ครับปัญหา <laughs> ต้องเฮ็ดใหม่แล้วครับ มันมันออกมาไกลโพดครับ สายช็อตกันครับ ตอนนี้ ปัญหาสายช็อตเราก็ต้องแก้ไขได้ครับ เดี๋ยวจัดการใหม่ครับ แป๊บหนึ่งครับ อ่ามาทดสอบดูนะครับ ดังปะ เช็ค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  one two โอเคดังแล้วครับ ดังแล้วเช็ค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 ดังอยู่ตู้หนึ่ง ตู้นี้เราต้อง เสียบใหม่ครับ ใช้งานหลายก็หลวม เช็คเช็คดังแล้วครับ โอเค ผ่านครับผ่านผ่านผ่าน นี่ครับก็เป็นบริเวณงาน ก็มีพื้นที่ให้ลงพอดีครับ พอดีเป๊ะความกว้างของเวทีครับสิบห้าเมตร นี่ครับจากมุมนั้นมามุมนี้สิบห้าเมตรได้พอดีนะครับ ใครเขียนไปหรอบ่ เขียนไปหรอใคร อ่าเราจะมาลองเสียงครับอันนี้ เพลงใดน้อดี เลือกเพลงนะครับ โอเค ตอนนี้ยังไม่ใช้ iPad นะครับ <laughs> ใส่มือหมุนก่อน เดี๋ยวเปิดเพลงก่อนจะเอา iPad ไป กดปุ๊บ เร่งเสียงครับ เสียง พี เอ main โอเค main มาแล้วครับ ไม่เอาเพลงนี้ครับไม่ชอบ บ่มักเพลงนี้ครับ
สวัสดีผลงานเพลงครับ
ไปฟังข้างหน้ากันครับ เราไปฟังข้างหน้ากัน
ไผว่าโง่ ไผว่าบ่เจียมตัวกะสาย ถึงความแตกต่างของอ้ายกับนางคือฟ้ากับเหว ถึงเจ้าบ่สนสักนิดที่ผ่านมา ที่เจ้าเอิ้นมันว่าลม เลว ก็รู้สึกว่าดีต่อใจ
นี่ครับคือด้านหน้าครับ เป็นด้านหน้า
ขอโอกาสแค่สิดูแล บ่แค่ว่าสิได้คืนเท่าใด อาจบ่ดีเท่าเขาหรือใคร แต่ก็อยากให้เจ้าฮู้ไเด้อ มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามาจากใจ ทุกสิ่ง ที่อายทำไป จุดหมายคือเจ้า ความหมาย
แล้วมาดู ดูกราฟ
ความเป็นไปได้สิมีเท่าใด
ตอนนี้อยู่ที่
บอกกล้าสิฝัน
ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะเปิดเสียง
ถึงสิ่งที่ทำเพื่อเจ้าตลอดมา
เดี๋ยวลองไฟครับ
ที่เจ้าเอิญมันว่ารัก คาก็หาวิธีทำอยู่อย่างนั้น บอกเคยคิด สิทอดใจ ก็ขอแค่โอกาสได้ดูแล บ่แค่ว่าสิได้คืนเท่าใด อาจบ่ดีเท่าเขาหรือใคร แต่ก็อยากให้เจ้าหู ไว้เด้อ มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามาจากใจ ทุกสิ่งที่อายทำไป จุดหมายคือเจ้า
เบิ้งพี่เอครับพี่เอเปิดมาแห้งครับเปิดแค่
เสมอ มันแปลว่าใจ
เปิดอยู่ประมาณลบเก้าลบสิบครับพี่เอ
รักเจ้าที่สุดเลยเด้อ
เอาแค่ลองเสียงกันสิครับ
สุขก็เจียมเจ็บก็พร้อมเจอ
อ้าวพ่อ
ขอแค่ได้บอกดัง
เดี๋ยว ทางทีมงานเพิ่นกะ กำลัง เฮ็ดหยังก่อนกำลังพระมาเทศบ่
โปรดอีกครั้ง
โอ้ยฟ้าไปมานี่
อย่าว่าสิ่งที่ท
นี่ครับเพิ่นขายปืนนี่ครับ <laughs> เพิ่นยิงปืนครับ
ำมันแปล ว่ารัก เจ็บแค่ไหนก็ยังรักเหมือนเดิม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟังเสียงครับ
ขอบคุณไม่นับใจนะครับ
ตอนนี้คือฟังเสียงซ้ายขวาครับ
ว่าได้พอกันโดนไปได้เลย พอสองเดือนละไป ขอบพระคุณมาลัยน้ำใจครับให้โซ่โซ่หมันหมานให้อยู่ดีมีแฮงขอบคุณหลายๆครับ สาวแหล่บ้านหน้า มองไหนแหล่ครับ
ตอนนี้ ฝั่งซ้ายเสียงเบา
ขอบคุณหลายๆอ้าวนาไปที่มาดี
น่าจะดังที่ตู้เดียว ต้องไปเสียบใหม่
เอฟ ซี เฮาอยากฟังเพลงไหนมาดีมีบอกเลยว่าทีมงานอาจารย์นักดนตรีวันนี้เล่นได้ทุกเพลงนะครับ
ไปเสียบใหม่
เพื่อชีวิต
<laughs> ดังตู้เดียว รวม
สตริงหมอลำ
ใส่งานหลายรวมครับ
สากล สากลสมัครเล่น
พ่อพ่อสองร้อยสามสองร้อยสามอยู่
คิกบ็อกซิ่ง อันนั้นมันมวยเลยเนาะ
อ่าอ่า
ขอบคุณมากมายครับนะครับขอบคุณหลายๆนะครับทีมงานคุณภาพเดี๋ยวสิมาจัดสาวแหล่มาให้ทีมงานผู้สาวขี่เหล่านำเนาะครับเนาะ
เสียบรถ ตัวนี้ดัง ดังใบเดียว ข้างบนครับ
ผมบ่ได้มาได้แต่ว่าทีมงานเขียนไว้
ต้องเสียบหูไหมมันหลวม ได้เบิดครับเอาเลย
ถึงจะขี้เหล้าแต่ก็จริงใจนะครับตัวตัวประตูกันไปทีเดียวเป็นอันหนึ่งเลย
นี่ครับเอามาเก็บค่าคุ้มครองครับ ล้านละล้านละ
อ่ะส่งต่อน้องโนดครับคุณไม่เหตุที่สามครับ
ขอบพระคุณพี่เต้ยนะคะพี่เต้ยสุดหล่อของเรานะคะ
ล้านละห้าขวด
อันอีพ่ออีแม่เพิ่นขอเพลงเขามาเนาะ บางเพลงก็ห้องได้บางเพลงก็ห้องบ่ได้เด้อ
ไหนนะครับ ดังดังตู้เดียว อ่ะ เปลี่ยนใหม่ สงสัยฟังนี่บ่ได้ละ มันหลวม รับหูครับ
สุขีสุหนองสุพออีเมเฮานะคะ
โอเคได้แล้วโอ้ยบ่โฟกัส
ฟังซักก่อนในช่วงที่แรกแห่งที่มานค่ะ
ได้แล้วครับ
ขออนุญาตค่ะ มือสิบนิ้วปอมๆค่ะน้องโน้ตกับภาวดีค่ะขออนุญาต ไว้อ่อย่อคู่ค่ะแล้วด้วยเป็นครูบาอาจารย์
เช็คสัญญาณเบส
ผู้ประสิทธิ์ประสาทก่อนหลดก่อนล่ำกันละกันค่ะ
เบิ่งความแน่นครับ โอเค แน่นแล้ว
ขอบคุณทีมงานเสื้อขาวนะคะทีมงานพี่ตุ่นนะคะ
เดี๋ยวเราไปฟังฟังทางขวาครับ
ขอบคุณสำหรับเหล้าเพียวๆนะคะเดี๋ยวกินข้าวสักวันเด้อจะสิมาโยกเด้อ
โอ้ไต่เวทีคืออย่างไรเนี่ย
อย่าท่านตีกันนะคะในช่วงนี้
ตะขั้นเนี่ย
นะข้าวเหนียวแซ่บๆผู้นั้นกินทั้งหลังมันก็อ่างเขาเนาะเขาบอกให้มันกินอยู่ ขอบคุณทีมงานขี้เหล้าด้วยนะคะ เฝ้าโยกเด้อเฝ้าโยกเด้อ
เบสดังครับ
โอ้ละนอ
เช็คเสียงกลางครับ โอเค กลางได้ครับ ดัง
แล้วเราว่าสาธุ สาธุสาธุ
อ่ารอบคำฮอนเบิ่งไฟอีกรอบครับ
โกโกสันโธ โหนาคมโนกสิโอโคตโม
โอเคครับ ไฟได้อยู่ครับ สองร้อยสามสิบ นะ เป็นหม้อ เอ้ย เป็นสายเฟสเดียวครับ
ยอดเลยจะมาพุทโธ
single phase ครับนี่
อริยเมตไตโย
แต่ว่ามันจะมีหม้อแปลงใหญ่คุ้มอยู่ตรงเสานี่
จงมา
แล้วก็อีกเสานี่ครับ มันก็เลยอยู่ใกล้กับหม้อแปลงของหมู่บ้าน
จงมา
ก็เลยมันได้ครับ
มา
ไฟได้ ที่แรกเจ้าภาพ อยากได้เครื่องปั่น แต่ว่าผมบอกว่า <laughs> ให้ test ไฟก่อนจึงเอาครับ ก็เลยบ่ได้ใส่ ไฟได้ครับ ไฟได้
โอ้ละนอ
ใส่ตัวไหนเนี่ยนี่
นวล
หนึ่ง หนึ่ง สอง
สามสอง
โอ้ตัวนี้คือขึ้นสูงเลย มันไม่เท่ากันครับ
พาพี่น้องก่อนนะคะ ในรอบที่แรกกันละกันค่ะ
สองตัวไว้ใส่
สวัสดีทีมงาน
ใส่ครับ
คนขี่เหล่าทีมงานมักหมอลำนานาไปที่ห้องกันละกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอเสียงผู้บ่าวผู้สาวบ้านนำคุณนะแล้ว
โอเค เรียบร้อยครับ พบกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้สวัสดีครับ